อยู่
ผีโผล่
กำลังยุ่งกับสิ่งเอ่ออะไรนอกจออยู่
ผีกำลังมา
ใครก็กลัววะ
เร็วหน่อยตั้มรีบไป checkpoint ก่อนก็ได้
ไหนไหน checkpoint อะไร <laughs> checkpoint อะไรวะ อ๋อ Drug Laboratory โอเค ตัวกูไม่ได้แอบดู เอฟ วัน หรืออะไรนะ โอ้ my god นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยกูอยู่ๆกูนึกถึงมีมหนึ่งขึ้นมาในหัวแบบอยู่ๆกูก็นึกขึ้นมาในหัวเลย มีมที่มันบอกว่าฉันชอบรถไฟอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
อ่าชอบรถไฟแล้วก็ไออยู่ๆรถไฟก็ชนมันเลยอะตายเลยไอคนที่บอกชอบ
ใช่ตอนใช่รู้จักมีมรู้จักมีมนั้น
มันเหมาะกับเป็นกูดีนะ
นะ
แล้วทำไมโตมาถึงเรื่องมันเหลือแค่นั้นน่ะ
เพราะว่าต้องมัวแต่ช่วยนายอยู่นี่ไง
ทำอะไรมาวะ
เราต้องมัวแต่ช่วยนายอะ
ช่วยอะไรกูกูดูแลตัวเองได้
มันเป็นรูปแบบว่ารูปมีมแบบว่าคนเอ่อทหารที่กำลังกางแขนทีโพส โพสบังกระสุนให้กับนายให้กับนายที่กำลังนอนอยู่
กูไม่นอน โอ้ยเอาทำไมกูค้างอ่ะ เอาชิบหาย โอ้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  Start drug production แล้วยังเรายังไม่ produce เหรอ?